สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ มาพบกับนิเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ ผู้สาวหัวเขียวค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะน้องนิสิพาไปตัดกล้วยค่ะ มื้ออื่นวันพระค่ะ ปู่กะจิได้กินอีหยังที่แบบแซ่บๆค่ะ พอดีวันพระเฮาสิได้เฮงสิได้รวยสิได้ปังค่ะย่างมาค่ะ ตามมาค่ะ
บ้านสวนบ้านสวน
บ้านสวนค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ มาแนมสามหนอค่ะสามหน่อพระนางค่ะ
อันนั้นได้บ่น่ะ
ฮะ อันนี้
บ่ได้มันบ่ตรง
ใส่เบิ้ง
บ่ได้มันบ่ตรง
อันคนนี้ตรงค่ะ <laughs> นี่เด้อค่ะ บ้านนี้ได้จักกล้วยเลยค่ะตอนนี้
ได้ปีก่อน
เอาปีก้อนค่ะอ่ะตัดตัดทำไมเอ้ยนางงามจักรยานมามาตัดค่ะเด่นดิ้นบ่มีคนถือกล่องให้ค่ะ <laughs> มันนี้เด้อค่ะกะสิตัดกล้วยกล้วยก็คือคนนั่นแหละค่ะบ่ค่อยตรง ตัดค่ะตัด เอาเออ ให้ได้หลายๆโศกนี่เด้อเขือขาวเด้อค่อยๆตัดอีหล่า
โอ้โอเต
อืมมันที่เป็นยางเร็วๆโอ้ยไปะเราจะเอาโชคนะคะ มืออื่น มืออื่นเป็นวันพระค่ะ วันพอพอดีเลยค่ะโศกง่ายเด้อค่ะ มาพี่มาพี่
เอาให้ปลากินก่อน
มาพี่ โอ้ยหนุด มันมีซ้ำนี่ค่ะกะสิได้ซ้ำนี่ละเอาเบิ่ง
มันวันตรง
มันบ่ทันได้ตรง
วันพระติดกันโพดพี่น้อง
เดี๋ยวเขาต้องนับกล้วย
เด้อ
อีหลีอืม
กล้วยก็คือคนล่ะจ้ะ
กล้วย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 
บ่ตรงแต่ว่าแน่นจ้ะ
เนียนไหมนะ
อืม
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามหกสามสิบแปดหน่วยจัดไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้บอกเลขเลย อันนี้นับให้เบิ้งเสือโอ้ยกล้วยก็รีบรีบดอกค่ะ อืมอย่างไรเด้อนุดระวังในเด้อก็ขอให้ทุกคนเด้อค่ะเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปคือจังนี่บิวตี้กับน้องนุชนะคะ น้องนุชคนสวยแล้วก็
อย่าได้แบ่งกล้วยเลย
กับสกายนะคะแล้วก็
พี่ยะ ลูกพี่ใหญ่ก็จะจะมีปีต่อไปนี่แหละ
คุณ ใช่ค่ะ คุณพี่ใหญ่จับกล้องอยู่เด้ออาหารไปหาเจ้าของก็ได้ค่ะ ลูกพี่
โอ้ยอย่าดับด้วยว่ะ
เตี๋ยเอ้ยยังสักเอาไว้ยังสันลักษณะค่ะ
อืม อืม
น้อยลินมานี่ค่ะ น้อยลินมานี่ค่ะลูก
ไปไปอยู่ในกล้องเร็วจะได้สวยๆกับแม่เร็ว
นี่อันนี้ค่ะหนึ่งหวีค่ะ นี่หันกล้องค่ะสวัสดีค่ะ
กล้วยก็ กล้วยก็หวีหวีเหมือนอลินเลยเนาะ
เหมือนไอรินเลยกล้วยค่ะ กล้วยก็เก้านะคะ
บอกเลขแล้ว
บอแมนไม่ได้บอกเลขจ้า เบิดปียังซาดค่ะซื้อเลข
แม่ ของเราวันไหนอ่ะ
ทุกงวดมาถึงอยู่งวดเดียวค่ะ ปีนี้ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ที่รับชมค่ะจากไหนก็ขอให้ทุกคนนะคะมีได้โชคมีได้ลาภมีได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดเงินในเงินคิดทองได้ทองค่ะน้องนี้ก็ว่ามีอย่างหลายค่ะกะ
แม่กล้วยเล็ก กล้วยเล็ก
ฝากในเด้อค่ะ ฝากช่องนิเศรษฐีนาคราช
เดี๋ยวมันเหนียว
พิมพ์นะคะนิเว้นวรรคเศรษฐีนาคราชก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่โชคมีลาภเฮงๆรวยๆค่ะ
แม่ไม่ต้องมาเหนียวอ่ะ
อันนี้น้องสกายสุดหล่อนะคะ น้องสกายบอกหวยหน่อยครับ
สวัสดีครับก่อนลูก กายสวัสดีครับช่อง
เลขที่หนึ่งอยากดูถูกหวยที่หนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้
ทำไมหนึ่งไม่ได้ครับ
อยากถึงแล้ววันที่หนึ่ง
อ๋อ น้องสกายบอกว่าอยากถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้ แต่ปู่ก็จิให้อยู่ดอก เพราะว่าเฮาสะสมบุญบ่ทันได้พอ ถ้าสะสมบุญพอมื้อใดก็สิได้
จับฝั่งนี้
อ่ะ น้องสกายมาบอกเลขหน่อยครับ
อลินไปถือโชว์กล้องหน่อย
มา น้องไอรินมานี่ก่อนค่ะ น้องไอริน
โอ้ย ติดเสือซะเนาะ
อย่าอย่าติดเสื้อนะลูก หวยออกตัวไหนคะลูก
แล้วกับป้านี้
อ้าว หวยออกปานีสังสัตว์ปานีถึกเลขสนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี
สวัสดีค่ะ
มีชัยเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย
นางงามจักรยานค่ะ เฝ้ามาเจ๊ค่ะกระเหียนคักเนาะเร็วๆ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะ ขึ้นรถกันค่ะพี่น้องนะคะกาจีลุกขึ้นลุกถึงแน่ค่ะ เพราะว่ามากับอันพี่ฮักค่ะ
หันบ่ได้เด้อค่ะย่านตกถนน
ได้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 พะยายเจ้าว่าข่อยลำบากขนาดใดเดี๋ยวข่อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าเจ้า
บ่หันเด้อ
ให้ลูกสาวเจ้ามาตัดกล้วยเนี่ยเด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้จ้า เดี๋ยวตกถนนจ้า
เดี๋ยวลืมเอาขากล่องมาค่ะพี่น้อง ใจบ่ใจบ่เอาเออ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 อุ้ยนี่นะคะพี่น้องเฮากะจิไปสวนคุณพียาต่ออันนี้สวนนั่นเศรษฐีค่ะมีแต่ควายดอนโอ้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 ยแม่ขับดีๆค่ะแม่นายหลายนายนายนายเป็นอย่างกู้ไฟให้ค่ะเบิ้งแน่สภาพ ใส่ชุดเต็มโตมาตัดกล้วย
อันนั้นเอากระสอบรองกล้วยได้
จ้ะนี่ก็มาฮอดเราเด้อค่ะ
นั่น วงนก
อันนี้บ้านน้อยหอยสังค่ะ เอาไว้เชือดค่ะ โอ้ยเฮ้ยเป็นตะยูค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันกล้วยดอนค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะควายค่ะ
ภูเขากินหัวอาหาร
โอ้ย สวัสดีค่ะ คุณพี่โอ สวัสดีค่ะ เจ้าก็มาเฝ้าตะควายเนาะตีอันนี้นายหอยค่ะ นี่เด้อค่ะ ขนาดรับราชการเด้นี่ งัวควายยังหลายเลย อ๋ออันนี้อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้โซลาร์เซลล์
มาพี่มาพี่เพี่ย
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้เลยบ่มาเลยค่ะ อันนี้ควายค่ะ
พูนพูนย่างก็ไปพูนซอก
มีจักตัว
นั่นนั่นไปส่องกลางในนี้
ซองกลางระวังหัวต่ำเด้อ
สวัสดีค่ะ คุณควาย
นั่นไงคุณโซกนั่นไงคุณโซก
อันนี้คุณนำโชคนะคะ ควายดอน
ก้มก้มเด้อก้มเด้อ
กลมได้หมดนี่สูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สอง อันนี้สาม
โอ้โห
อันนี้อีดอน สาม
หัวหันสองมือหมดเลย
บ่
สาม
อันนี้เหลือทั้งหมด
ปลาที่นี่
สี่
มันหลายตัว
คุณดิ
หก เจ็ด มีเจ็ดตัวติพิยา
เจ็ดตัว
แมน
มันนี่ที่ที่
เจ็ด
ท้อง
ออกกุมกุมภามีนาเมษาเนี่ยสามแม่
ตัว อีหยังกี่บอกเลขเตี้ย
ปุกลุก ปุกลุกอยู่
ที่อยาก
ไว้มันคือเป็นตะหักแท้
อยากหัว
เนาะ
น้ำลายไหล
หัน
อันคุณโต
ว่าจังได อันนี้น้ำโชคจีนะ
แมน
น้ำโชค เอาพยอกหัวพร้อม
มันอยากกินหัวหันมันขอ
นี่บิวตี้จะถูกหวยไหมคะ
ตอนยัง
เดี๋ยว ฮัลโหล เอาเนี่ย โอ้ มื้อนี้เด้อค่ะน้องนี่ก็ได้มาบ้านสวนของพี่ยาเด้อค่ะ บ้านสวนของพี่ยาโอ้ย มีสัตว์ทุกประเภทค่ะ มีฮอดอันนกหงส์หยกค่ะ พอดีแล้วอันมักให้นกส่องกระจก แต่คนมามักส่องกระจกเด้อค่ะ คนมักอันเลี้ยงควาย ชอบเลี้ยงควายค่ะ อุ้ยสกายเจ็บไหมครับลูก เดี๋ยวน้องนีสิพาไปเบิ้งนกหงส์หยกเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะน้องนีสิพามาเบิ้งอ่า
ยุ้งฉาง
ยุ้งฉางเด้อค่ะ แต่ติดแอร์ค่ะพี่น้อง สุดยอดวะค่ะ โอ้
ยุ้งฉางติดแอร์
ย เราเศรษฐีค่ะ ติดแอร์จ้า
จับ
เศรษฐีน้อย เศรษฐีน้อยจักเศรษฐีน้อยคือเศรษฐีใหญ่บุนี่ ติดแอร์ปะนี่ ติดติดแอร์ให้เขาเนาะ
เนี่ยมานี่ป้าจะอุ้มให้ดู
เด้อค่ะนกหงส์หยก
เด็กแว้นเด็กแว้น
ตาหน่อยนะพี่พี่ไหล
ของ ลูกพี่ค่ะ โอ้ย มันก็บ่ลงมาแน่เนาะ
ไม่มีเบรก
ครับยัง
พี่ยาปกตินกมันเบาบ่
รถอะไรไม่มีเบรก
บอก
นกอันนี้เบาๆห้อง
เลย
ตีตีตี
เบาเบาอย่างเดียวห้องอย่างเดียว
นี่เด้อค่ะ
รถอะไรเนี่ยไม่มีเบรกเลย
ปู ยังรอค่ะ ให้เบิ้งอันนี้กล้วยกับจีตรงคือคนจักหน่อยค่ะ
เป็นแผลไหม
ตรงคักค่ะ
ไม่มี
มีแต่แผลถลอก
อันกล้วยนุชตีกับกล้วยอันลูกพี่คือคนละไส้ค่ะ
คนละสีผมเนี่ย
ใส่เบิ้งเธอนางเบิ้งเธอนางเบิ้งมันคือคนละไส้คักแท้ โอ
อันนี้อันนี้กล้วยดินเหนีย้วกล้วยดินเหนียว
ยเนาะ พี่โอมาพี่มาจับกล้องมาให้ข่อยเนี้ย
กล้วยแหละ กล้วย กล้วยบ่บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปกัน
บ่ได้ถึงบ่กล้วยขาดน้ำจ้านี่กล้วยพอน้ำ
อ่ะ จับไว้นี่ละ
บัว
อันนี้ อันนี้กล้วยเพาะน้ำเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อเออ เอออันนี้
อันนี้อันนี้กล้วยขาดน้ำนะคะสิจะจ้อยแห้งๆนี่แหละ
อ๋ออันนี้ อันนี้กล้วยมีน้ำเดี๋ยวมือแรงกับหดน้ำอีกแล้ว
โอ้
เว้ย
ครบ
คักเนาะ
ยอันนี้กระสาย
ครบรอบครบรอบ
อุ้ยอันนี้สวยนี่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 กระดอง
จ้ะอันนี้เอาไปพะเยปูค่ะ
อันนี้ยังสวยตัวนี้
อืม
เออเออ <laughs> มันเข่าเยอะแล้วค่ะ ลูกพี่ว่าเป็นอย่างจ้า รวยจ้ารวยจ้า จ้ารอเลยสกาย
อะไร
เด็กแว้นครับ เด็กแว้น
ว่าจะ
เด็กแว้นไปแล้วครับ โอ้โห ล้มแล้วครับ
ค่ะจังไหนก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามค่ะ YouTube ของน้องนีเด้อค่ะนิเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ
นั้นให้ดู
ผู้ใดติดตามแล้วก็ขอให้มีแต่โชค มีแต่ลาภขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อค่ะกะขอบคุณนะคะที่กดไลค์กด
เป็นหมา
Subscribe เด้อค่ะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ